อันนี้นะครับเป็นร้านที่ทำต้มน้ำเปี๊ยะอร่อยนะครับ ที่ Muang Sang นะครับ Moc chau บ้านบัวบอก บ้านบัวบอก เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเพราะผมเคยไปกินครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ คิดไอ้ผมจำทางไม่ได้ก็เลยป้า บิงนะครับพามา
ครับก็มีเรื่องเล่านะครับก่อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก่อนปลดปล่อยเวียดนามใต้นั้น คนเวียดนามที่ขึ้นไปอยู่ทางเหนือในในช่วงที่ทำสงคราม ก็มีคนกล่าวกันเล่นๆว่าคนไทยนั้นกินน้ำขี้เพี้ยกินขี้วัวขี้ควายสกปรกนะครับ ก็เป็นคำพูดจาเหน็บแนมกัน แต่ตอนหลังมาก็ปรากฏว่าคนเวียดนามปัจจุบันนี้ชอบกินอาหารแบบนี้มากนะครับ ถึงขนาดว่าไปซื้อไม่ทันเพราะคนเวียดนามนั้นขยันนะครับ ก็ตื่นแต่เช้าเขาก็เป็นเรื่องเล่ากันนะครับ แต่ว่าผมนั้นติดใจที่จะมากินร้านนี้เพราะว่าเคยมาหลายปีก็อร่อยทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันบรรยากาศการกินนะครับ อร่อยมากครับ เชิญชมครับ
มาแล้วครับต้มต้มต้มขมนะ
Rồi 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 rồi. Ừ.
ครับต้มเพี้ย
Rồi, rồi, cảm ơn nhé.
ขมอำลำนะ ต้ม
Đấy, bây giờ chuẩn bị thi um, tiếng hát người cao tuổi.
แกง แกง อ่อม
ว่าบ่คมแล้วเอาน้ำแก้ว
อืม โอ้แน่นอน
Chủ nhiệm câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái tỉnh Lai Châu.
เนี่ย
Ừ.
Em là chưa nhá. Ờ, tập thể dục nhá. Vâng.
Anh ăn một tí đi.
อ๋อเอาเอานี่เซอร์อันนี้
Ừ, chấm.
Vâng,
เอาน้ำจ้ำเซอร์จำเปีย
Năm chín, ừ.
chấm pia.
อ๋อ
กินถือไม่เป็นเปล่า
อ๋อมืองำบานมือนั้นมาแล้วว่าเป็นเป็นอันน้ำเปียนี่
À, lấy nước
อัน
Ờ, mi mi
chấm kim.
ตักกินนะ
มี
Lấy nước chấm kim là đi
ngân tắcกินกับ mi.
อันอันนี้มัน
อ๋อ
váy chím đâu.
จำแล้วจำนี่
Cái này về chấm.
เป็นต้มขมนะครับ หรือว่าแกงอ่อมอร่อยมากเลย ถ้าแกงอ่อมนี้ภาษาเหนือนะครับ ถ้าคนอีสานนี่เขาเรียกว่าต้มต้มแซ่บมาซ่านแซ่บแห้งมีมีไส้นะครับ มีเครื่องในต่างๆ แล้วก็ตุ๋นจนเนื้อเปื่อยนะครับ แล้วก็เอามากินกันแล้วกินก็จะมีผักด้วย อร่อยมาก
สบาย
มันเบา
เข้าแต่แต่มันเข้าผูก
ดูลุงคนนี้กิน เยอะมากเลย
Lô. Ừ. Đang nghe sáng. Làm đấy mà. Nó mới làm này, rồi, làm khăn này đấy.
อันข้าง นั่น
ไป Muang Sang là khăn khang
Ờ, khăn khang quá.
อันแมง
khăn mén
แมงอันข้าง
Chứ đâu mưa mới làm luôn. Nha.
rồi
Ừ.
sang năm bọn em sẽ lên đấy, lên Điện Biên,
Ừ. Đấy, sang năm nên
เล่น
bác ở thành phố mà.
Điện Biên, Lai Châu.
เออ
Không, ở Lai Châu.
Lai Châu,
Thành phố Lai Châu.
Lai Châu nhưng mà bọn em sẽ đi Điện Biên thì vẫn phải thì mình tiện lên Điện Biên rồi thì mình sang Lai Châu.
มาเที่ยว
Đúng, đúng, đúng.
Thế nào, đúng không?
Từ Điện Biên lên Lai Châu sáu hỏi
อันนี้เป็นวัฒนธรรมการ ดื่มกินนะครับ
sáu hỏi cái mà. Ô mà mẹ
เวลาเจอกันก็ จะชนแก้ว
mới làm bản năm mưa mà
แล้วก็อวยพรให้ สุขภาพดีนะครับ
mới hù mới này
Đúng không?
ừ.
Mấy trăm cây cơ nào?
Hai trăm cây ở Điện Biên lên.
Phạt đâu thì là?
À, tăng thì mấy lọc cái này. Tăng sáu áp phan mấy lọc.
Tưởng tầm trăm này đấy chứ.
Đúng. Ở Điện Biên mà mương này hỏi nưng. Mương này mưa cá lai chầu hỏi nưng má bị xong rồi.
คำมือเราบอกคำมือเราบอก
Khám nào.
โอเคคำมือโมม
Thế nhá, à, bác này
Đúng rồi.
Rồi chưa là mưa mưa mấy ngày
Mưa hóa ra mưa hóa Điện Biên nó chẳng ở địa chỉ củaเขาจังเขากันนี้หนึ่ง
Cách Điện Biên hai trăm cây.
Thoải mái cũng bằng mình đi Hà Nội mà.
Hai trăm cây.
Bác cũng giáp biên giới với Trung Quốc mà.
Ờ. Thế sang Trung Quốc rồi.
Ủa, sang các bác ở đấy thì sang bên huyện Kim Bình thứ bảy chủ nhật thì mình sang huyện Kim Bình ngủ ở đấy một tối, xong rồi chiều chủ nhật về.
Láng giềng
mà mà cái sau sau Covid sau baไป hán à cái sau pin Covid là sau baไป
ญาติพี่น้องมาเจอกันครับก็นับญาติ
Chắc cứ chia rộng thế dài đâu quên mà có.
Phụ phăng phụ của bố mưng luốt thắng là nhà văn hóa làคือว่าจิแต้งไปม้วนหลังนี่เลย
Chưa là nữa, chưa là mình mới dám mà khỏi đấy.
Hả?
Mà khỏi là pin quân à quân hà tây tàu nang hang búngไปหลายเมือง
เมื่อน้องจะเมื่อเนาะเมื่อน้องแส่นึ่งเท้าจัง
Bác đây còn một cái chum rượu mười năm ở giấu ở dưới cái gầm cầu thang.
À.
มันรักอ่ะ โอ้ยคนมันบดี ยันเจอมันบดีโม
โอ้
จ้ะ
เมื่อเฮาเมื่อเนาะ
รักเสากินจังหัง
มันดีน้อยเออรักกินจังหังเนาะซื้อมันเป็นเงินมันจีข้อ
Điện Biên hai trăm câyเมื่อเฮาหนึ่งเดือ
ลายเจ้า
มันเซ็งเลย
Lai Châu.
Ông ông ở Lai Châu có một đợt bố cháu cũng lên một đợt rồi nhỉ, cả nhà
lên một đợt rồi, chúng mày lên một đợt rồi.
À, đấy thế Nga nhớ.
Thế là này, bây giờ ông Bình với ông Quý.
Điều Chính Quý hả bác?
Ừ, Điều Chính Bình, Điều Chính Quý đang đang nói ông ấy, tức là ma ní bị sáng mới chẳng ma giảm cu.
มึงก็คือลูกกับ Moc Chau.
มึงปีสังมึงจังมายามพี่น้อง Moc Chau มึงมายามกู
อืม
สับพุทธเนี่ย
แม่
มึงมีมึงมีเมียน้อยกว่า
Ông ơi,
มีหลานเข้ามาหากัน
Chỗ nào cũng là nhà nghỉ của.
Ở với hai cô chú này.
Có phải nào mà anh này là ở bên Thái Lan sao?
เอาขั้นหนึ่ง
Vâng, khăn đất á.
Đồ tay rồi đấy.
เออ
นี่เป็น
Làn nhinh
Làn nhinh, làn nhinh.
โอ้ดอ
ยิ่ง
มัน
แพ้
Nắng ấy nè.
คนคนตัวสูง
มัน
Đấy là con chú con bác đây.
ปูปูมันlà chưa chưa có răng
เออแซน
sen Nè, cúมันcú làเป็นพี่ชายของลุงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันแซนบอก
เ
เดี๋ยวว่าบ่แม่น
คำแซน
เดี๋ยวคำแซน
คำแซนเดียวกับแม่ลุงนะ
บ่แม่นนะความแก้ว
คำแก้วเดียวจิงแซน
เดี๋ยวจริงแซน
ถ้าหายก็จะขึ้นหาย
ไทไทเลอไทเจียนบอก
Anh đuมันแดะด้วยยังมันlàยังกัวเดียวđó
Ồ.
Hai em có mệt mưa cháu sẽ mệt
Ngày còn bé
hay làน้องtrai có mệt xe
Bảo chúng mày vất vả mà ông bảo
vậy làยังกัวเดียวมันđó
คนคนคนตัวสูงตัวตัวลูกมัน
คนตัวลูก
คนตะเจ้า
Thế là về ông
Em là mệt mưa sáu
Đấy, các cháu ở đây
hơi là
Có nghĩa là quê hương mẹ cháu ở đây.
ái hơi làน้อง trai mơ có mệt
Biết rồi. Nhưng mà
mệt mưa
Mẹ cháu là em em gái của bác đây.
Thế
คนเป็นเจ้าเป็นนาง
Bà đây nói thì mới biết.
Đấy, chứ không phải anh em quanh quanh nhau thôi. Hả?
Ờ.
Không phải.
อันนี้ ลุงกับจิ้งมาเจอหลานนะครับ คนตระกูลแดวด้วยกัน
เออชุกก่อนย่านตีข้ามนาทางทีสังลายจะดีเมื่อยังผูเจ้าหูมันยังกุ้นมันนี่ผู้มาตามลานเจ้าเน่เนอะ
อืมอันนี้เป็นหลานสาว
ตีข้ามนาตามทีสังลายหาเช่า
ลูกปู่แซนเออหลานปู่แซน
มันหมาขันอันนี้แหละป้าข้ามเตเจียนได้
แม่เนาะ
เอ้ยเย็ดเช่าเย็ดได้ไปปิ้นเย็ดได้มันหมามือขวามามันสายเนอะหลานชุกก่อนเออมัน
เอาคันใดในลายต่อแล้วละหลานเลิก
แปะไปเนี้ยแค่นี้ลุง
กินกินสองคนก่อนกว่า
เอาเม็ด
เบา
เราไป
โอ้โหเบาเบาเบาเฮ้อผู้เบาเบาเฮ้อผู้เดียวเหรอเฮ้อกินเม็ด
ผู้เดียวเบากินเม็ดเหลากินเม็ด
เช่าหาเช่าจิ้นอะไรเหมือนกัน
เม็ด
เออ
เนอะ
เงิน
Bác saoผู้เดียวเบาคนเดียวเบา
อืม เงินคำกำแจนเนอร์
อันนี้ก็นั่น
หาวขั้นนะ
Nhân gì nga trai thì mà là hết được khai đấy.
อ๋อหาวขั้นนะ
mà chơi chẳng bó.
Cuối cùng chị có lấy đâu.
นี่ไหนลุงอ่ะปิดหูเขาเนี่ย
เออ
Làm sao mà nè.
Chủ yếu là gì nga lấy mà.
พอมันก็เป็นเป็นทหาร
Bỏ đi nhâm
Nó hù bỏ
hú khay đấy là vang.
อันนี้กำลังที่ทำที่พักนะครับ สร้างที่พักใหม่ทำเยอะมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าฟองบ่เออจินจินฟองบ่จินฟองเก้าฟองบ่หนึ่งสอง
Xong thì có mấy cái này còn nhiều lắm trong kia kia này.
สิบคุณบอก โอ้ไล่แท้นี้นะ โอ้ ทางเนอร์ปุกันยังมีเนาะ โอ้ นี่ทำใหญ่มากเลยนะครับ ตาถ่วนขยายกิจการใหญ่โต ไปรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
เป็นโควิดแล้วเนาะ
เป็นโควิด
ก็ได้สองปีแล้วเนาะ
โอ้สามปีแล้วนะเขาเขาปีที่สามแล้วนะ
ติดขึ้นมา
โอ้ย
เออตอนนี้ก็บ่มี
มาอยู่มาสามมาเพิ่งเอานะ มีบุญมีปันจันมาสู้นะเอากันอะไรเนอะ
เจ็ดเหลาก็ได้
เอาหันเนอะ
เอาหันได้ลูก
เอาหันเย็ดได้ไปปิน
เออหอนะศึกษา
เออ
Chúc ông sức khỏe ông nhá.
เออ sức khỏe nhá.
Sức khỏe ha. Sức khỏe ra.
Ăn chứ tôi gì.
ได้ย้อนหลายเนี่ยโอ้ย เอา เอาวิดีโอมาเอาแนวหนีอีลุง
เอาหน่อยหน่อยเลย
อีลุง เห็นวิดีโอเห็นแนวหนีมันไม่เห็นสั่งเนี่ยอันนี้
เห็นไม่เห็นกัน
อันนี้ก็เป็น เรื่องราวของคนไทย Muang Sang คือบ้านอ่างนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านชุมชนที่ทำโฮมสเตย์ทั้งหมู่บ้านเลย และมีแหล่งท่องเที่ยว มากนะครับใน Muang Sang นี่เที่ยวเป็นสัปดาห์ครับ เพราะว่าทั้ง Muang Sang ทั้งวันโฮนะครับ ถึงเมืองวาดนะครับอยู่ใกล้กันนะครับ ห่างกันประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ อันนี้นั้นเป็น รีสอร์ทของคุณป้าคุณลุงนะครับ ซึ่ง ก็ ในวันนี้นั้นช่วงเช้าก็เป็นป้าบิงนะครับ เลี้ยงข้าวที่ร้าน ต้มเพี้ยขมนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันก็ที่บ้านลุงแถนี่แหละครับ ก็ เป็นคนมักคุ้นกันนะครับ แต่ว่าทั้งสองท่านนั้นไม่เคยมาประเทศไทยนะครับ แต่ว่าฟังแต่เรื่องราวของพี่น้องที่มาเมืองไทยบ่อยๆ คนที่นี่นั้นมีความผูกพันเกี่ยวกับเมืองไทยนะครับ ถึงขนาดบางหมู่บ้านนั้น บอกว่าปู่ของเขาก็เป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าไปในช่วงสงครามหรือเปล่า อันนี้แอดมินก็ หาข้อมูลไม่ไม่ได้ละเอียดนะครับ เพราะว่าได้แต่ฟังคุณป้าคนหนึ่งเขาพูดกันสำหรับคลิปนี้ร่ำลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ